เอาครับมาดูสกายเล็บสองเมตรหกสิบ ไซส์ไซส์นี้เป็นสีพิเศษนะครับ ตัวนี้ใช้ผ้าร่มแท้กันน้ำนะครับสองเมตรหกสิบใหญ่มากเลยครับเนี่ย นี่ครับ แล้วก็ใช้ก้านอลูมิเนียมนะครับ ก้านนี้ใช้ก้านอลูมิเนียมนี่ ไม้ค้ำหลังนะครับนี่ ไม้ค้ำหลังต้องใช้ขนาดนี้เลยนะครับ ใหญ่มาก อันนี้พับเก็บได้นะครับ สามารถพับเก็บได้ใช้ผ้าร่มแท้กันน้ำ
มาแล้วมาแล้ว
สีแสบตาเลยครับตัวนี้ เอาลองกันดูนะครับ โอ้โหตรงเลยครับนี่นี่ตรงหัวเลยครับนี่ โอ้ฟังเสียงนะครับนี่ ฟังเสียงนะครับฟังเสียงนะครับ อ่า ใช้ได้ใช้ได้